สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องผู้เล่นการ์ดคนหนึ่งของ Cleveland Cavaliers ครับ ถึงด้าน Darius Garland นั่นเองเนาะ นั่นก็คือว่าที่ All-Star ในอนาคต ถ้าใช้คำนี้เนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่เกินจริงสักเท่าไหร่เนาะ จากผลงานในปีนี้นะครับ ตำแหน่งของ Cavs ในตอนนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าจะพูดว่าเหมาะสมหรือไม่กับการที่เราใช้คำว่าอนาคต All-Star เนี่ย ในปีปีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่เฮ้ยพูดว่าอยากให้แกติด All-Star นะ ถึงแม้ผมจะรู้ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ อาจจะเรียกได้ว่าน้อยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามันมีการเริ่มพูดถึง conversation ระดับนี้แล้วเนี่ย แสดงว่าอนาคตในอีกไม่ช้าแกก็อาจจะได้เป็น star ของลีกก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาฟังเรื่องราวของทางด้าน Darius Garland กันหน่อยครับว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วแกจะเป็นว่าที่ All-Star ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ การเติบโตของแกมีมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องลองไปฟังกันดูนะฮะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เราด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังก้าวไปสู่ หนึ่งหมื่น sub ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้การ์ดนักบาส นักบอลนะครับ NBA นะ หรือว่านักฟุตบอลต่างๆเนี่ยรวมถึง figure ด้วย ก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน Moonstar Shop นะครับ และอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับ DBCB เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เรากลับมาพูดเรื่องของทางด้าน Darius Garland กันหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าจะถามถึงความเติบโตเนี่ยในอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะแสดงถึงการเติบโตของทางด้าน Darius Garland ได้เยอะเนาะ ในช่วงแรกที่ยังมี Collin Sexton อยู่เนี่ย เฮ้ย Darius Garland ก็เป็นที่พูดถึงอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่พอทางด้านของ Collin Sexton มีอาการบาดเจ็บแล้วเขาต้องขึ้นมา take over เนี่ยนะครับ โอ้โห ทางด้าน Garland เริ่มที่จะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาต้องเริ่มจากการที่ทำ back to back สามสิบ แต้มครับ เจอกับ Washington Wizards ใช่ไหม ยิงไป สามสิบสอง แต้มนะครับ แล้วในเกมถัดมาเนี่ยยิงไป สามสิบเอ็ด แต้ม แต่ว่าแพ้ให้กับยูทาห์แจ๊สไปเพียงแค่แต้มเดียวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าต่อหนึ่งร้อยแปด เท่านั้น เรียกได้ว่าลูกสุดท้ายที่แกยิงเนี่ย โอ้โห ก็เกือบจะเข้าและเกือบที่จะพาคาวเลียพลิกชนะทางด้านยูทาห์แจ๊สไปแล้วด้วย ถูกไหม แล้วหลังจากนั้นเกมหนึ่งเนี่ยครับ ก็มาต่อกับที่ Milwaukee Bucks แต่น่าเสียดายครับ ที่วันนั้นต้องแพ้ไปทางด้านของ Darius Garland เนี่ย โดนทางด้าน Jrue Holiday ครับ โอ้โห point guard champion ที่ defense ดีๆ อย่างนี้นะฮะ กดเหลือให้เพียง สิบ แต้มเท่านั้นครับ ก็ถือว่าแน่นอนแหละครับ ทีมแชมป์อะเนาะทำได้ดีอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าก็ต้องหาจุดกลับมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ แกก็กลับมาได้นะ หลังจากที่ทำไป สิบ แต้ม ในเกมที่ต้องเจอกับ Chicago Bulls เนี่ย แกก็ทำไปถึง ยี่สิบสี่ แต้มด้วยกัน เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ย มันส่งผลกระทบให้กับคลีฟแลนด์เหมือนกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าสถิติของคลีฟแลนด์เนี่ย ก็เฮ้ย จากที่หลายๆสื่อคาดว่ามันแย่ มันจะแย่แน่ๆในปีนี้ มันกลับปรับเปลี่ยนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นลงอยู่ครับในโซน play in ในโซน play off แล้วก็ยังแทบจะไม่เคยหลุดเลยนะ ไปสู่ตรงพื้นที่ด้านล่างที่มันหลุด play in ไป เพราะฉะนั้นถ้าเรียกว่าไม่ใช่ความน่าสนใจก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับ และการเติบโตขึ้นของ Darius Garland ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเหมือนกัน ทีนี้ถ้าถามว่าทางด้านของ Darius Garland เนี่ยโตขึ้นยังไงอีกใช่ไหมเราเห็นถึงด้าน stat การทำต้องทำแต้มไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าในเกมที่เจอ Milwaukee Bucks ที่แกทำไป สิบ แต้มเนี่ยทางด้านของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์กับจรูฮอลิเดย์ก็คือจัดการทางด้านของ Darius Garland ได้อยู่หมัดมากๆ เพราะว่าเขาโฟกัสไปที่ Garland เลยครับว่าเฮ้ยต้องหยุดไอ้หนุ่มนี่ให้ได้ถึงจะหยุดทางด้านของ Cleveland Cavaliers ได้นะครับ แล้วทางด้านของ Jrue Holiday ก็หยุดได้จริงๆเนาะซึ่งมันเป็นการทำได้ดีมากๆนะ แต่ว่าทางด้านของ เจ บี Bickerstaff ครับ ทางด้านโค้ชของ Cavalier เนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย เราเข้าใจแหละว่าตอนที่ไปเยือนทางด้าน Milwaukee เนี่ยก็โดนเล่นงานมาจริงๆ แต่ว่าถ้าดูภาพโดยรวมของ Darius Garland ครับทั้งร่างกายของเขาทั้งการเติบโตของเขาตอนนี้เขากำลังเล่นได้ดีมากๆ แกกำลังรับบทบาทเป็น leadership role นะครับ หรือว่าหน้าที่ในการนำผู้เล่นคนอื่นเนาะด้วยอายุเท่านี้นะครับ เขาทำให้ผู้เล่นด้วยกันเนี่ย หรือว่าผู้เล่นทีมเดียวกันเนี่ย เล่นได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมหรือว่าที่ เจ บี Bickerstaff แทนตัวเองเนี่ยนะ คิดว่า โอ้โห เราอย่าไปสนใจจุดเล็กๆ นั่นเลย จุดเล็กๆ นั่นก็คือการที่เขาทำไป สิบ แต้มนะ ตอนเจอกับทางด้านของ Milwaukee Bucks แต่อยากให้สนใจเรื่องใหญ่ๆ หรือว่าการที่แกทำงานอย่างหนักดีกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องที่แกทำอยู่นั่นอ่ะมันน่าดีใจมากๆ เรื่องนี้ก็เป็นการบอกจากโค้ชของ Cavalier เองเลยนะครับ และผมก็เชื่อในคำของ เจ บี Bickerstaff เหมือนกัน ยังไม่หมดครับสำหรับทางด้านของ Darius Garland เนาะ เพราะว่าใน สิบเอ็ด เกมหลังสุดเนี่ยครับ มีถึง เจ็ด เกมด้วยกันที่แกทำได้ ยี่สิบสี่ แต้มหรือมากกว่านะ ค่า offensive rating ของแก career best นะครับ หรือว่าดีที่สุดในชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ นะครับ ทางด้านของการทำแต้มก็เยอะสุดในชีวิตครับ สิบเก้าจุดห้า แต้มต่อเกมนะ แล้วก็ยิงไปถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือยิงลงนะครับ สาม แต้มเนี่ยเรียกได้ว่าดูดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่มันทำให้เขาดูน่ากลัวมากขึ้นกว่านั้นเนี่ย ก็คือการที่มี assist ถึง เจ็ดจุดสอง ครั้งด้วยเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ทางด้านของ Darius Garland เนี่ยเล่นง่ายขึ้นก็ต้องขอบคุณทางด้านของ Jarrett Allen Evan Mobley แล้วก็ Lauri Markkanen เนี่ยแหละครับ รวมถึงจริงๆ Cedi Osman Kevin Love ด้วยนะสำหรับผมที่เคยดู Cleveland Cavaliers มาเนาะในเกมที่เจอ Bulls เนี่ยแกมีไป หก assist นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ แต้มแบ่งเป็นครึ่งละ สิบสอง แต้มนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย โอ้โห คลีฟแลนด์อีก ห้า ผู้เล่นครับ ก็ทำ double figure ด้วยก็คืออเลนทำไป สิบสาม แมคเคนนันทำไป สิบสี่ มอบลี่ทำไป สิบหก เนาะแล้วทางด้านของ Darius Garland ก็จ่ายให้คนพวกนี้ครับ การทำแต้มของตัวเองก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วการจ่ายให้เพื่อนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันทางด้านของการแลนได้บอกไว้ครับว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาเนี่ยสามารถทำแต้มได้นะครับชีวิตของเขามันง่ายขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเป็นผมนะผมเลือกที่จะส่งบอลให้พวกเขาแทนที่จะทำสกอร์ดีกว่านะครับเมื่อทางด้านของมาร์เคนแนนว่าง ฉันก็เลือกที่จะส่งนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะได้สร้าง play ต่อ แล้วก็ยิงต่อไปด้วย ซึ่งเนี่ยแหละคือความรู้สึกของผมนะฮะสิ่งนี้มันสื่อถึงอะไรครับ สิ่งนี้คือสื่อถึงความว่า เอ้ย กูไม่ได้ว่าจะเล่นคนเดียวนะ แต่เขาคิดเป็น team option first อะคือเรื่องของทีมต้องมาก่อนเรื่องตัวเองไม่ใช่ ball hog นะครับ ไม่ใช่คนที่แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวกูยิงเอง ถึงมึงว่างกูก็ไม่จ่าย นี่คือเรื่องที่ดีในการที่จะเป็น point guard ของทีม แล้วก็เป็นคนที่mature เนาะคือแบบไม่ได้คิดแต่เรื่องตัวเอง คิดแต่เรื่องของทีม แล้วก็จะทำเพื่อทีมจริง ๆ เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้เขาเรียกได้ว่าแฟนๆ หลาย ๆ คนชอบเขาในเรื่องนี้มากๆ อ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะแล้วทีนี้ถ้าเรามาดูในเกมที่เจอ Milwaukee Bucks เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่า เฮ้ย แกก็ทำไปแค่ สิบ แต้มเองนี่ แล้วมันมี Impact อะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไปดูstat มากกว่านั้นเนี่ย ทางด้านของการแลนสามารถทำ assist ได้ถึง เก้า assist เลยเนาะ แล้วในวันนั้นเนี่ย Jarrett Allen ก็ทำไปถึง ยี่สิบห้า แต้ม ในเกมเกมนั้นเนี่ย ทางด้านของ Jrue Holiday ครับ เป็น main match up เลยนะ กับทางด้านของ Darius Garland คือบี้ไม่ให้ได้บอลได้บอลยากที่สุด หรือว่าพอจะยิงเนี่ยก็รบกวนให้ได้มากที่สุด หรือถ้าได้สกรีนแล้วข้ามไปสิ่งที่เขาต้องเจอคือยานิส อันโตคุมโปครับ หรือว่าบอบบี้ปอติสที่รอเขาอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นในการที่ทางด้านของ Milwaukee Bucks เล่นกับทางด้าน Darius Garland เนี่ยมันเป็นอะไรที่tight game มาก ๆ คือบีบจน Garland เนี่ยเล่นยากมาก ๆ แต่ Impact ของเขาก็ยังมีครับ นั่นคือการ assist นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยครับ เจ บี Bickerstaff เนี่ยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าทางด้านของ Darius Garland เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากในการถือบอลนะในการเลี้ยงบอลไปมา คือไม่ได้เลี้ยงหลบคู่แข่งนะ แต่ว่ามันคือเรื่องของการอ่านเกมนั่นเองนะฮะทางด้านของ Bickerstaff บอกว่าเฮ้ยคุณรู้แล้วแหละว่าว่าคุณต้องทำยังไง หน้าที่ของคุณคืออ่านเกม เขามีconnection ที่ดีกับ Jarrett Allen เนาะรู้ว่าตอนไหน Jarrett Allen จะทำอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า Defense ของคุณเนี่ยกำลังจะทำอะไรกับคุณ และทำให้เขาเนี่ยพัฒนาขึ้นได้นะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ขอภาวนาให้ทางด้านของ Darius Garland เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะในการพัฒนาเรื่องการอ่านเกม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแกมีอยู่ เจ็ดจุดสอง assist ผมคิดว่าถ้าเขาทำได้ดีกว่านี้เนาะทั้งเรื่องการทำแต้มนะ ก็จะมีคนมาปิดเขามากขึ้น การ assist การเป็น playmaker ของ Darius Garland เนี่ยก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นละกันนะครับ ถึงแม้ว่าเขายังยังเทียบชั้นตัวสำรองอย่างรุ่นพี่ Ricky Rubio ไม่ได้นะครับ แต่หวังว่า สักวันหนึ่งเนี่ยทางด้านของ Darius Garland อาจจะไปถึงจุดนั้นก็ได้นะ โดยที่มีการทำแต้มได้ดีด้วย มันน่าจะน่ากลัวมากๆพอสมควรนะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่าตอนนี้ Cleveland Cavaliers เนี่ยตอนที่ผมอัดเนาะ Cleveland อยู่อันดับที่ หก นะครับ ชนะ สิบสี่ แพ้ สิบสอง ถูกไหมอยู่ในโซน Play Off เลยด้วยซ้ำนะ แล้วเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ยคือ สิบสี่ เกมที่เขาชนะเนี่ยนะครับ สิบ ทีมมาจากทีมที่ชนะมากกว่าแพ้หรือว่าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแพ้ชนะงงไหมคือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะหรือว่าถ้าไปดูในเว็บ NBA มันก็จะเขียนว่าจุดห้าศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันก็เฮ้ยเริ่มแสดงถึงบางอย่างนะว่าคลีฟแลนด์เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเก็บแต่ทีมระดับล่างๆ ทีมระดับบนๆเนี่ยก็ถือว่าสู้ได้ดี แล้วไอ้เกมที่แพ้โดยที่แบบว่าผู้เล่นวงในบาดเจ็บหรือว่าติดโควิดทั้ง เอ่อ มอบลี่ทางด้านของจาเรต อัลเลนหรือว่าทางด้านของมาร์เคแนนเนี่ยเฮ้ยทางด้านของแคฟก็ยังสู้ได้ดีกับหลายๆทีม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่น่าลุ้นเลยทีเดียวครับสำหรับคลีฟแลนด์คาวเลียแล้วก็เป็นปีที่น่าติดตามองสำหรับน้องคนนี้มากๆนั่นคือน้อง Darius Garland นั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมเยอะๆด้วยรวมถึงตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ หนึ่งหมื่น sub อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ